เราจะดัดขาหรือไม่ดัดขานะคะ การดัดขาให้ลูกตรงๆเนี่ย สวัสดีค่ะ หมอป๊อป Dr. Slakjid Pop ค่ะ หมอเด็กหมอทารกแรกเกิดค่ะ วันนี้นะคะอยากจะมาชวนคุยในเรื่องของขาโก่งนะคะ ขาโก่งเนี่ยสร้างความกังวลให้กับคุณพ่อคุณแม่เยอะพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสรีระของเด็กทารกนะตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ2ขวบเนี่ยเขาก็จะดูเหมือนกับว่าขาโก่งอยู่แล้วนะด้วยสรีระของเขานะแล้วพอหลังจาก2ขวบเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับการที่เราเอาลูกเข้าเอวเข้าสะโพกนะคะหรือไม่เกี่ยวกับการที่ว่าเราจะดัดขาหรือไม่ดัดขานะคะการดัดขาให้ลูกตรงๆเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีหลักฐานนะว่าช่วยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิด สาเหตุนะที่ทำให้เด็กๆทารกเนี่ยดูเหมือนขาจะโก่งก็เนื่องจากว่า ท่าที่เขาอยู่ในท้องคุณแม่เนี่ยท่านอนของเขาเนี่ยมันจะเป็นท่าที่ข้อตะโพกบิดออกแล้วก็กระดูก หน้าแข้งเนี่ยบิดเข้ามันก็จะดูเหมือนกับว่า ขาเขาก็จะโก่งได้นะเวลาที่คลอดออกมานะคะภาวะนี้ก็จะพบได้จนถึง2ปีนะไม่ต้องทำอะไรนะคะนะ อีกอันนึงเนี่ยก็เป็นเรื่องของพันธุกรรมก็เป็นไปได้นะคะใน ครอบครัวที่มี คนในบ้านขาโก่งเนี่ยมันก็เป็นกรรมพันธุ์นะว่าลูกก็อาจจะมีสรีระที่เหมือนจะขาโก่งได้และอันที่3เนี่ย โรคบางอย่างหรือภาวะบางอย่างที่ทำให้เด็กขาโก่งได้แต่อันเนี้ยพบน้อยมากนะคะโดยทั่วไปเนี่ยจากการตรวจร่างกายเวลาที่ลูกมาฉีดวัคซีนเนี่ยส่วนใหญ่คุณหมอเขาก็จะดูว่าขาโก่งหรือเปล่านะคะดูด้วยตาจะเหมือนขาโก่งนิดหน่อยแต่ว่าถ้าตรวจร่างกายแล้วปกติเราก็รอนะจนถึงอายุ2ขวบภาวะนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะ วันนี้นะคะก็ฝากไว้3ข้อนะคะเรื่องของขาโก่งในเด็กทารกนะคะ1นะคะส่วนใหญ่เป็นภาวะปกตินะคะจะหายได้นะภายในอายุ2ขวบนะคะ2นะคะเกิดจากท่าที่เขาอยู่ในครรภ์คุณแม่นะคะ3นะคะ การอุ้มท่าที่เอาเข้าเอวเข้าสะโพกหรือว่าการดัดขาเนี่ยไม่ได้มีผลอะไรกับการที่ขาจะโก่งหรือไม่โก่งนะคะ วันนี้นะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าเกิดว่า ลูกมีอาการผิดปกติยังไงนะคะก็ถ้าคุณแม่ไม่มั่นใจก็แนะนำพบแพทย์นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ